สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับฮาจะเกร็งกลับมาแล้วนะครับ เรายังอยู่กับน้องแนท
แล้วเลเก้ด้วยเลเก้สกา
น่ารักอ่ะ Suckseed เนี่ยชอบอ่ะ
แต่งตัวอยู่แถวหน้ารามแบบนี้
มันต้องอย่างนี้ไปดูกันต่อดีกว่าครับ
โดนหวดไม่หยุด
วงจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับกับฮาจะเกร็ง คนนี้มาเต็มอ่ะ
เฮ้ย
เต็มอย่างนี้อ่ะ
มันมาเกินสกาแล้วอ่ะอ๋อ นี่ไงที่มาของสกอย
สกอยนั่นเอง
ช่วงเนี้ยสนับสนุนโดย Head and Shoulder Happy เมื่อศีรษะไร้รังแค ชุดเครื่องนอนทิวลิปหลับสบายสไตล์ทิวลิป Honda Wave 110i ใหม่ความสุขที่ใช่รอบๆตัว AJ DVD Home Theater พระเอกตัวจริง
นี่แนะนำตัวบอกเขาไปสิ อันนี้แหลม อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อแหลมเหรอครับ
แหลม แล้วอันนี้ชื่ออะไรฮะ
หลวงครับ
ชื่อหลวมเหรอ
เดี๋ยวฮะหลวมแล้วทำไมต้องครับอะฮะ ชื่ออะไรนะครับ
หลวมครับ
ตกชื่อหลวมทำไมต้องครับด้วยตกลงชื่ออะไรครับ
หลวม ใช่ไหม
เอ้าเดี๋ยว อยากจะบอกว่าพวกเราชาวร็อกมาเนี่ย ก็เพื่อจะมาหามือกีตาร์ดีๆสักคนนะครับ
เหมือนเราเลยอ่ะ
นี่มือกีตาร์ยังไม่พอใช่ไหมคะ
ยังไม่พอครับ อันนี้ท่าทางจะเป็นมือกีตาร์ได้ใช่ไหมครับพวกเรา
ไม่น่าเล่นกีตาร์ได้
ทำไมอะครับ
ลักษณะนิ้วคงดีดไม่ได้หรอกนิ้วไม่ถึง
อ่ะโชว์
เดี๋ยว ตกลง นี่เล่นกีตาร์จนนิ้วสึกเลยเหรอครับ
ผมให้น้อง
ผมเล่นบ่อย
มาหาอาชีพแต่ว่าไม่รู้เล่นกีตาร์ได้เปล่า
น้องจะหางานเหรอครับ ถ้าน้องจะหางาน
นะคะไม่ค่อยมั่นใจเลยอะค่ะ
อันนี้เป็นกีตาร์ประปาครับ
กีตาร์อะไรครับ
กีตาร์ประปา
คืออะไรครับ
ก็เล่นกับหน่อยกีตาร์ไฟฟ้าอยากเล่นด้วย อะไร
เมื่อกี้ก็ถามแล้วไงว่ากีตาร์ประปากีตาร์อะไรก็บอกกีตาร์ไฟฟ้าฮาตึม
ไม่คุณก็ต้องพูดให้ชัดเจน คุณต้องพูดให้เต็มว่า อันนี้เป็นกีตาร์ไฟฟ้านครหลวงครับ
โอเคครับพี่แหลมครับได้ครับ
นะครับ
ขอดูหน่อยครับว่าเล่นอะไรได้บ้างครับ
สักนิดนึงนะคะ
ครับ
เอาเลยลูก
เฮ้ยได้จริงอ่ะ
เดี๋ยวลองเล่นแบบไม่เปิดแผ่นบ้างนะ เอาแบบเล่นจริงๆสิฮะอย่าลิปซิงสิครับเอาแบบเล่นจริงๆครับ
แจมแจมแจม
ต่อไปน้ำอ่ะ
โอ้โห สุดยอด
มันไม่ใช่อะครับ คือการเล่นกีตาร์เนี่ยจริงๆแล้วอย่ามีแต่ท่ามันต้องเล่นจริงๆด้วยนะครับ
เล่นไงครับพี่แหลมครับ
นี่
โอ้โห
ถูกไหมครับ
เล่นเสียงนิ่ง มันมหัศจรรย์น่ะทุกคนจะไม่ปรบมือให้กันหน่อยเหรอครับ อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเล่นเกมอะไรของกูเนี่ย อะไรอะครับ
เดี๋ยวไม่ยุ่งกันหรอกเดี๋ยวเขาไม่ล็อก
อันนี้กีตาร์ของเขาอะครับ
เดี๋ยว
เฮ้ยรถหวอมาเว้ย
อยากจะถามคำหนึ่ง
ครับ
ว่า
เล่นให้เคารพเล่นให้รำคาญ
พี่ครับพี่แหลมครับผมอยากให้พี่เอากีตาร์ขั้นเทพลองเล่นให้ดูหน่อยได้ไหมครับคนนั้นนะครับ
ครับ อยากจะบอกว่ามันเล่นจนนิ้วสึกไปครึ่งหนึ่งแล้ว
อยากฟังอยาก
ยังจะเอา
ผมเชื่อว่าเขา
ฟังอ่ะ
อยากฟัง
ต้องลีดได้อย่างดีมากเลยครับคนเนี้ย พี่ครับอีกนิดนึงจะถึงพื้นแล้วนะครับ พี่แหลมผมว่าเอาสายขึ้นมาให้เขาอีกนิดนึงได้ไหมฮะ
ได้
ได้ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องวาง
วาง
ยุ่งเว้ยอะไรวะ
เอาละครับพร้อมยังพร้อมหนึ่ง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เฮ้ย ใครเอาไส้กรอกอีสานมา นั่นนิ้วคน นิ้วคนหรือแหนมตุ้มจิ๋ว
อ่ะ เอาไปเถอะครับ
ขอบคุณครับ
กลัวหล่นมากเลยครับ
เดี๋ยวก่อน พี่แหลมหามือกีตาร์เหมือนวงเราเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย
ทำไมอะครับ
ไม่ได้นี่เขาจองก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวจองเมื่อไหร่ครับ
จองแล้วมาก่อน
น้องผมนี่เขาเล่นแล้วผมตกลงเอาเขามาอยู่วงแล้วครับ
ไม่ได้ครับพี่
เอาทำไมล่ะครับ
ว่าและแก้เรานี่แบบว่าเราจองเราออกมาก่อนเราจอง
จองแล้วจองแล้วจองแล้ว
จองไหนอะเขาไม่เห็นมีป้ายเลยอะครับ
เอางี้ดีกว่าครับผมว่าคนเราอะมันมีทางเลือก
ตกลงน้องจะอยู่ทีมไหนอะครับ
ผมให้เลือกดีกว่า ผมให้เลือก
ไม่อยากเลือกเลยสักวง
ต้องเลือกต้องเลือกดิ
โอ้ยยิ้มซะเหงือกชมพูเลยเดี๋ยวมันเอาปาก ตกลงเลือกใครครับ
ขอไม่เลือกได้ไหมคะ
ดูก่อนดูก่อนให้น้องเขาดูก่อน
ใช่ต้องดูก่อนยังเลือกไม่ได้ค่ะ
เอางี้ดีกว่าเรามีทางเลือกให้น้องได้ดู การแต่งตัวก็ต่างกันแล้วน้อง
เดี๋ยวเราโชว์กันทีละฝั่งเลยไหม
เรียกฝั่งเลยดีกว่าฝั่งนู้นไปนั่งก่อนเลย
ได้ครับ
นั่งก่อนเลย
แล้วพวกเรากลับไปนั่งเถอะครับ ครับ
เรียบร้อยมาก
ครับผมขอบคุณครับ
ดูการแต่งตัวของพวกเราดีกว่า
มาดีกว่า
แต่งตัวสบายๆการแต่งตัวแบบสบายๆเฮ้ยเอาอุปกรณ์การแต่งตัวมา
ดีมาก
เดี๋ยวเราจะลองให้น้องเนี่ยแต่งตัวแบบเราดูก่อนแล้วดูว่าใจของน้องเนี่ยได้หรือเปล่า
นี่ใส่นี่ก่อน
ปั๊บของเข้าไป
ไปเป็นไงเป็นไงแล้วยังไง
ดนตรีมาว่าเออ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 
เดี๋ยว
ไอ้นี่มันนี่
มโนราเหรอ
มโนราที่ไหนเราบ้า
เฮ้ยมานั่งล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 ง
ตัวแสบหมดเลย
ต่อไป
อ้าวน้องอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่
จะหลบสิ ต่อไปเป็น
ผ้าพันคอ
ผ้าพันคอ
ต้องมีโทษนะครับ
นี่หรอ
นี่
ต่อไป
ออกจากบ้านได้ไหมคะเนี่ย
ได้เลยต่อไปต้องมีวิกผม
วิกผมใส่วิกผมนะ
ครับพร้อมนะ
ไอ้นะครับ ไอ้นี่เนี่ย
โทษครับ
นี่
ปั๊บ เงยขึ้นปั๊บโอเค
นี่คนบ้านี่
ออกมาจากไหน
หมวก
มองนะเป๊ะเป๊ะเป๊ะ นี่
โอเค นี่ต้องอย่างนี้
เออ
เอา
เสร็จแล้วหมด
ยังไง หมดหรือยัง
ยังไม่จบยังไม่จบ
หมดแล้วหมดแล้ว แล้วนอกจากการแต่งตัวแล้วยังไงต่อดี
จริงแล้วพอแต่งตัวได้ปุ๊บเนี่ยมันจะต้องเดินให้ได้แบบเลเก้แล้วก็สกา เลเก้เดินอีกแบบหนึ่งสกาเดินอีกแบบหนึ่ง
เลเก้ก่อนไหม
เลเก้ได้
เลเก้ก่อน
ดูต้องดู
เดินชิดเดินเช็ดนี่เดินแบบเลเก้
มาเดินแบบเลเก้ เอาเดี๋ยวที่บ้านน้ำท่วมเหรอครับ เอามาดูแบบสกาบ้าง เฮ้ จ้าเฮ้ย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  ระวังลื่น โอเค
นี่ โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดอยู่ตรงไหน นี่แบบสกา
สกา
ลองดู
มาเฮ้ย
คนนี้มาเต็มอ่ะ
เฮ้ย
เต็มอย่างนี้อ่ะ
มันมาเกินสกาแล้ว มันมาเกินสกา
อ๋อ นี่ไงที่มาของสกอย
สกอยนั่นเอง
เดี๋ยว
ฟังพี่เขาหน่อย
เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ใช่ของเขาเลยอ่ะ บอกว่าใช่เลย
เดี๋ยว สาบานนะผมพิษคนเดียว